เก้าโมง.
เงียงไล่โพดเหือเฮาหนูดู
โอ้คักได้ป่ะเดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเรื่องสิว่าฟังมาเหือกันเฮา
อาลาปีสองของโฮสนะเป็นรองทีเจ็ด ลาปีสองของโฮสนะเป็นรองทีเจ็ดระหว่างบ้านที่มงคลอยู่เบื้องซ้ายบ้านนาแกนขับอยู่เบื้องขวา
สีมงคลสู้สู้ฮะ
นานาทีสองแข่งโฮสนะ
พายวันแทนหรอวะ
ระหว่างบ้านที่มงคลบ้านแกนคำบ้านนาแกนคำ
ตีเตะบานนี่
บ้านที่มงคลอยู่เบื้องอยู่เบื้องซ้ายบ้านนาแกนคำอยู่เบื้องขวาเขียนเลยเด้อ
ไปไปออกเรือไปออกเรือไป
แล้วเหือก่อน
เดี๋ยวเรือก่อนพันสี่เอาสี่เรือตอนนี้นะ
อ่าคนงามสิบปีเนี่ยมันอยู่นี่เด้
ใครจะเฮ็ดกันเจือนทันเนาะคนงานเนาะ
เอามาจังคำได้ไปหนึ่งหนึ่ง
มาร่วมการแข่งขันทางนี้
ผู้ชนะเจ้าผู้ชนะ
ระหว่างบ้านโพนไทยอยู่เบื้องซ้ายบ้านเวียงแก้วอยู่เบื้องขวาการแข่งขันพ้นชนะแมนบ้านโพนไทยเป็นฝ่ายชนะเด้อ
ลองตายตายตาย
เออขันมาซองน้ากันเลยเขาต้องจบกันไหนไม่เป็นยังเออไม่จบคนเดียวแต่ว่าเออมาเป็นอาตาซองน้ากันเนอะเออมาซองน้ากันในคนต้องจบกันแล้วคนนู้นนั่นแหละเออเออแม่นแล้วแต่ว่าให้มาซองน้ากันเนอะ